นี้คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าข่าวนี้เนี่ยเรานำเสนอไปตั้งแต่เมื่อวานกรณีของน้องคนหนึ่งอายุ
ครับ
สิบแปด ปีที่บอกว่าโดนเหมือนเศษปูนปาที่ศีรษะแล้วคุณกายรายงานบอกว่าตอนนั้นเนี่ยอาการโคม่าแต่ว่าล่าสุดข่าวร้ายก็คือน้องเสียชีวิตแล้วนะคะจากคดีที่คนร้ายใช้ก้อนปูนที่กระเทาะหลุดจากเสาปูนปาใส่น้องโฟกอายุ สิบแปด ปีเหตุการณ์เกิดขึ้นหน้ารีสอร์ทในพื้นที่ตำบลพิมานจังหวัดสตูลจนบาดเจ็บสาหัสสมองตายทางฝั่งคู่กรณีบอกว่าต้องการปาข่มขู่เท่านั้นแต่ว่าล่าสุดวันนี้นะคะทีมข่าวได้รับแจ้งจากญาติของน้องว่าน้องเสียชีวิตแล้วสมองตายร่างกายไม่ทำงานทางด้านนายธีรพงษ์น้าชายของน้องโฟกแล้วก็ญาติญาติทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้าบอกว่าหลานเป็นเด็กกำพร้าทำไมต้องโดนการกระทำที่รุนแรงแบบนี้อยากให้ตำรวจดำเนินการให้ถึงที่สุดค่ะส่วนศพของหลานชายยังอยู่ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่รอชันสูตรอีกครั้งหนึ่งแล้วจะพากลับบ้านไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลามทางด้านเจ้าหน้าที่พนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพสำนักงานยุติธรรมจังหวัดมีการยื่นเรื่องมอบเงินเยียวยาเบื้องต้น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทขณะที่ตำรวจสภ.เมืองสตูลก็ระบุนะคะว่าคดีนี้ผู้ก่อเหตุสองคนเข้ามอบตัวแล้วหนึ่งในนั้นเป็นเยาวชนค่ะมีการส่งตัวฝากขังที่ศาลจังหวัดสตูลค่ะขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องโฟกด้วยนะคะ